เมื่อสัปดาห์ที่แล้วผมยกมือจะอภิปรายอธิบายมาตรา เก้าสิบหก ถึงเจตจำนงเจตจำนงที่ของมาตรานี้จะทำยังไงแต่ท่านประธานได้ปิดประชุมไปเสียก่อน ท่านประธานที่เคารพครับผมขออนุญาตประท้วงครับ
ครับ ครับ
ตามข้อบังคับข้อที่
ประท้วงเรื่อง
สี่สิบเจ็ด ครับ
ครับ
ครับก็คือในส่วนของเอ่อที่รัฐสภากำลังจะดำเนินการแบบนี้นะครับผมถือว่าฝ่าฝืนข้อบังคับนะครับตามข้อบังคับข้อที่ สี่สิบเจ็ด ข้อบังคับที่ เก้าสิบหก นะครับซึ่งถ้าเกิดดำเนินการต่อไปอาจจะทำให้กระบวนการออกกฎหมายของรัฐสภานั้นมีปัญหาและคลาดเคลื่อนต่อหลักการที่ควรจะเป็นหรือหลักนิติธรรมได้ขออนุญาตอธิบายเหตุผลกับท่านประธานครับ เอ่อเมื่อครั้งที่ผ่านมานะครับสัปดาห์ที่แล้วได้มีการ เสนอว่าการที่จะกรรมาธิการจะมีการแก้ไขนั้น ให้ถือตามมาตราหนึ่งร้อยแปดตามข้อบังคับก็คือให้ถือตามเรื่องเรื่องของการกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญในการแก้ไขกฎหมายเกี่ยวกับการปฏิรูปประเทศ โดยอ้างมาตรา เก้าสิบหก ครับ ขอเรียนอย่างนี้ มาตรา เก้าสิบหก ที่มีการกล่าวอ้างโดยจะบอกว่า ตัวบัญญัติคือเขาเขียนอย่างนี้ครับในการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญที่คณะกรรมาธิการพิจารณาเสร็จแล้วให้รัฐสภาพิจารณาเริ่มต้นด้วยชื่อร่างคำปรารภแล้วพิจารณาเรียงตามลำดับมาตราและให้สมาชิกรัฐสภาอภิปรายเฉพาะเฉพาะถ้อยคำหรือข้อความที่มีการแก้ไขเพิ่มเติมหรือผู้แปรยติที่มีการสงวนคำแปรยติหรือกรรมาธิการที่มีการสงวนความเห็นไว้ ทั้งนี้ เว้นแต่จะมีที่ประชุมรัฐสภาจะลงมติเป็นอย่างอื่น เมื่อสัปดาห์ที่แล้วผมยกมือจะอภิปรายอธิบายมาตรา เก้าสิบหก ถึงเจตจำนงเจตจำนงที่ของมาตรานี้จะทำยังไงแต่ท่านประธานได้ปิดประชุมไปเสียก่อน ผมเรียนอย่างนี้นะครับ ในเจตนาของมาตรา เก้าสิบหก วัตถุประสงค์ที่แท้จริงก็คือเป็นกระบวนการและลำดับการพิจารณาในรัฐสภา ของการพิจารณากฎหมาย เรื่องเกี่ยวกับการปฏิรูปประเทศหรือกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญนะครับเป็นเรียงลำดับว่าอะไรก่อนหลัง ข้อยกเว้น ที่ประชุมรัฐสภาจะยกเว้นคือ จะต้องยกเว้นสับอันดับอะไรก็ได้ครับอันไหนก่อนหลังก็ได้ไม่ใช่ยกเว้นทุกเรื่อง ที่เข้าพิจารณาในรัฐสภานะครับ แต่เท่าที่ฟังผู้ที่เสนอในวันนั้นเหมือนกับว่ารัฐสภาสามารถยกเว้นอะไรก็ได้ อยากให้ที่อยากให้ที่ประชุมรัฐสภามองดูมาตรา เก้าสิบเอ็ด ก่อนนะครับ มาตรา เก้าสิบเอ็ด เขาบอกว่าการเสนอนี่ต้องมีการเสนอคำแปรยติล่วงหน้าเป็นหนังสือต่อประธานกรรมาธิการไม่น้อยเจ็ดวันนะครับสมาชิกทั่วไปสามารถที่เสนอได้จะต้องเจ็ดวันก่อนแล้วมามาสงวน ถ้าเกิดแพ้มติกรรมาธิการก็มาสงวน มาตรา เก้าสิบสอง รายงานต่อประธานรัฐสภาเมื่อกรรมาธิการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญหรือร่างพระราชบัญญัติที่ปฏิรูปประเทศเนี่ย เข้าสภาเนี่ยจะต้องมีความเห็นมติกรรมาธิการเกี่ยวกับคำแปรยตินั้นและมีคำสงวนต่างๆไว้ด้วย มาตราบ้างมาตราใดบ้างทั้งหมด เรื่องอย่างนี้เป็นการล็อก ว่าจะต้องผ่านทำในกระบวนการของ กรรมาธิการให้แล้วเสร็จแล้วรายงานมาสภาและต้องถือตรงนั้นมาพิจารณา เรามาดูมาตรา เก้าสิบหก เขาบอกว่าการอภิปรายเนี่ยเฉพาะถ้อยคำหรือกรณีที่มีแก้ไขเพิ่มเติม เจตจำนงของมาตรานี้คือให้ล็อกเฉพาะที่พิจารณามาแล้วในขั้นก่อนที่จะพิจารณาเสร็จ ไม่ใช่พอเสนอมายังรัฐสภาแล้วมาแก้เอาซึ่งซึ่งหน้า กรณีอย่างนี้น่าจะตีความข้อยกเว้นนี้เกินควรกว่ากฎหมายเกินควรกว่าวัตถุประสงค์ของการพิจารณาในสภาแห่งนี้ ผมเรียนอย่างนี้นะครับเราไปดูร่าง รายงานของสภานะครับ มีผู้สงวนความเห็นอยู่เพียงแค่ สามท่าน ท่านแรกคือท่านศาสตราจารย์พิเศษวิชามหาคุณกรรมาธิการขออนุญาตเอ่ยนามก็แปรยติมาและขอสงวนความเห็นไว้อันนี้ก็ไม่ได้เกี่ยวกับที่ท่านขอได้กรรมาธิการสมชายแสวงการกับท่านกรรมาธิการปิยะอุทโยได้ทำขออนุญาตนะครับไม่ได้ไม่ได้มีขออนุญาต
ขออนุญาตครับท่านประธานครับท่านประธานครับขออนุญาตนิดเดียวครับท่านประธานอนุญาตให้ประท้วงหรืออภิปรายครับจะได้
นะครับตรงนี้นะครับ ประท้วงครับแต่ต้องอธิบายครับไม่อธิบายไม่ได้ครับท่านอย่ากลัวเรื่องนี้ครับเรื่องความจริงครับอย่ากลัวครับ
ไม่เป็นไรท่านผู้ชายครับ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผม
เดี๋ยว
สรุป
เดี๋ยวเดี๋ยวผมว่าจะชี้แจงว่าคนละมาตราที่ท่านพูดเพราะ
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวครับไม่เป็นไรครับ
ได้ครับ
คนละมาตราท่านเสียเวลา
ให้ท่านได้พูดครับ
อย่ากลัวนะครับตรงนี้นะครับสองก็คือท่านนพดลเพลีเลิกและนายคำนูนสิทธิสมานกรรมาธิการสงวนความเห็นให้ตัดมาตราหนึ่งหกเก้าทับหนึ่งออกทั้งมาตรา ก็นี่อย่างนี้เราจะตีความไปบอกว่าต้องแก้ทุกมาตราแล้วท่านทั้งสองท่านนะครับคือท่านสมภัยแสวงการกับท่าน ปิยะอุทายโยจะมาไม่ได้ผู้สงวน จะมาขอแก้และอ้างมติกรรมาธิการและไม่ได้ขอร่างถอนคืนไปนะครับ มาเสนอหน้างานแบบนี้ผมเชื่อว่ากระบวนการพิจารณาจะมีปัญหา กรณีอื่นจะไปใช้กรณีทั่วไป บอกว่า เรื่องของกรรมาธิการจะมาแก้ไขอื่นมันคนละกรณีกับการพิจารณาอย่าอย่ามาจะใช้ตรงนี้นะครับคนละอย่างนั่นกรณีทั่วไปแต่กรณีอย่างนี้เป็นกรณีเฉพาะของการพิจารณากฎหมายจะใช้กรณีทั่วไปมาไม่ได้ตามหลักเฉพาะย่อมเหนือกว่าทั่วไป นะครับท่านประธานครับ ดังนั้นนะครับถ้าเกิดว่ารัฐสภาจะตีความตามอำเภอใจไปเรื่อยเปื่อยไปเรื่อยเลยไม่มีข้อกำหนดอะไรเลยไม่คำนึงถึง วัตถุประสงค์และเจตจำนงของ มาตรา เก้าสิบหก อย่างแท้จริงซึ่งมีเพียงเฉพาะกระบวนการลำดับขั้นในการพิจารณาเท่านั้น ไม่ใช่แก้ได้ทุกเรื่องนะครับ กรณีอย่างนี้ทำให้หลักในการพิจารณากฎหมายคือไร้หลัก และเป็นไปไม่ได้ที่กฎหมายจะออกมาแล้วโดยชอบ เราจะให้สภาแห่งนี้เป็นอย่างนั้นเหรอครับ ยังไม่ต้องพูดถึงในเรื่องของเบื้องหลังมาตรา หนึ่งร้อยหกสิบเก้าทับหนึ่ง ที่ข่าวออกมาก็ชัดเจนนะครับว่าเจตจำนงเพื่อจะช่วยคนบางคนที่มีอำนาจต่อ มิได้สุจริตแต่อ้างตำรวจชั้นผู้น้อย เรื่องนี้ หนึ่งหกเก้าทับหนึ่งไม่จำเป็นต้องมีครับ สามารถที่จะตัดออกและให้ กฎหมายฉบับนี้บังคับใช้ไปได้เลยจะแต่งตั้งเป็นหลังอะไรก็ไม่มีข้อเสียหายอะไรและไม่ขัดต่อหลักในการพิจารณากฎหมายของรัฐสภาแห่งนี้ด้วย การที่ปล่อยให้ เสนอโดยกระบวนผิดขั้นตอนข้อบังคับ และเจตนาซึ่งดูแล้วความสุจริตนี่มีที่เคลือบแคลงสงสัยนะครับ ผมคิดว่าน่าจะไม่ถูกต้องผมจึงคัดค้านว่าการใช้มาตราหกสิบเก้าที่จะพิจารณาตรงนี้น่าจะคลาดเคลื่อนต่อกระบวนการพิจารณากฎหมายขอให้สภาแห่งนี้ได้โปรดพิจารณาด้วยครับ
เชิญท่านสมชายเชิญนะครับ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพครับสมชายแสวงการขออนุญาต กรรมาธิการ ในฐานะสมาชิกรัฐสภาและขอใช้สิทธิพาดพิงครับ ประเด็นที่หนึ่งเนี่ยท่านน่าจะเข้าใจผิด หลายประการ เมื่อข่าวประชุมคราวที่แล้วท่านชินวรเป็นผู้เสนอใช้มาตราหนึ่งร้อยแปดข้อหนึ่งร้อยแปดกับข้อเก้าสิบหก กรรมาธิการไม่ได้เสนอ ท่านประธานก็ให้พักการประชุมเพราะว่ามาตราหนึ่งร้อยหกสิบเก้าทับหนึ่งมีประเด็นซึ่งมีปัญหา ผมเข้าประชุมกรรมาธิการ คนหนึ่ง ในที่ประชุมกรรมาธิการซึ่งเรียกประชุมแล้วทั้งหมดสามครั้งเพื่อแก้ปัญหา ครั้งนี้เป็นครั้งที่สามเมื่อเช้า ผมเสนอตามข้อบังคับที่เกี่ยวข้องคือข้อเจ็ดสิบห้า ท่าน ไปมโนยังไงไม่ทราบก็ไม่เป็นไรท่านพูดกัน
ท่านประธานที่เคารพครับขอประท้วงครับ เอ่อประท้วงท่านผู้อภิปรายนะครับท่านบอกว่ามโนขอให้ถอนครับ เพราะว่าท่านรู้สึกจะไม่สุภาพเลยนะครับท่าน ขอประท้วงครับท่านประธานครับ ให้ถอนครับ
ครับก็ตอนนี้ครับครับตอนนี้ครับ
ข้อเจ็ดสิบห้าบอกว่าในที่ประชุมรัฐสภากรรมการมีสิทธิ์แถลง
ถอนก่อนครับ ขอให้ถอนก่อนครับ
ท่านสมชาย
ชี้แจงหรือแก้ไข
เอ่อ
ถอนถอน
เพิ่มเติม
ท่านสมชายครับถอนก่อนครับ
ถอนถอนที่นะครับไม่มีเรื่อง
ท่านขอถอนได้ครับแต่ท่านต้องถอนเมื่อสักครู่กล่าวหาว่าไปเอื้อประโยชน์ให้กับบุคคลอื่นบุคคลใด
ท่านมาชี้หน้าขอให้พฤติการอย่างนี้มันไม่สุภาพเลยครับท่านท่านเป็นผู้หลักผู้ใหญ่แล้วครับ
ไม่เป็นไรครับผมไม่ได้กลัวอะไรท่านหรอกอย่ามาขอข้อมูลเลยแอบขอข้อมูลอยู่เรื่อย
เออไม่ต้องแล้วครับท่านท่านท่านต้องสุภาพด้วยนะครับท่านผู้หลักผู้ใหญ่แล้วครับ
เออก็เป็นผู้ใหญ่ครับผมผมไม่รบกับเด็กหรอกครับ
สมชาย อย่า
เออ
ท่านสมชายอย่าอย่า
ขอประทานโทษท่านประธานขอ
เชิญครับ
อย่าไปอย่าไปพาดพิงฮะ
ถอนครับ
ตำรวจก็จะหาว่าเราถ่วงเวลา
รักษารักษากริยาด้วยครับ
เออท่าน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 ต้องถอนนะครับ
ครับอย่าไปอย่าไปพาดพิง
และการชี้หน้าไม่สุภาพมากเลยครับท่านครับ
ครับเชิญนะครับท่านสมชายชี้แจงครับ
ครับก็ขออนุญาตชี้แจงท่านประธานครับ
ครับ
ท่านถอนแล้วนะครับ
ขอขออนุญาตชี้แจงท่านประธานครับ
โอเคครับ
ก็ เหตุผลก็อย่างที่ท่านประธานคณะกรรมาธิการได้มีมติแล้วนะครับ แล้วก็อาศัยข้อบังคับเพื่อให้การประชุมเดินหน้าต่อไปได้ท่านประธานให้กรรมาธิการไปตกลงกัน ซึ่งข้อบังคับการประชุม ข้อเจ็ดสิบห้าวรรคสองก็ระบุไว้ชัดเจนครับว่า กรรมาธิการมีสิทธิ์แถลงชี้แจงหรือแก้ไขเพิ่มเติมที่คณะกรรมาธิการพิจารณาแล้วเสร็จและเสนอต่อที่ประชุมรัฐสภาได้ ดังนั้นในระหว่างการพิจารณามาตรา หนึ่งหกเก้าทับหนึ่ง ของที่ประชุมร่วมกันของรัฐสภา กรรมาธิการวิสามัญอาจแก้ไขเพิ่มเติมมาตรา หนึ่งหกหนึ่ง หนึ่งเก้า หนึ่งหกเก้าทับหนึ่ง ได้ตามมติเสียงข้างมากของคณะกรรมาธิการวิสามัญ ก็ขออนุญาตว่ากรรมาธิการได้ใช้ข้อบังคับ เจ็ดสิบห้า วรรคสองประกอบมาตราข้ออื่นแล้วก็ดำเนินการเรียบร้อยถูกต้องแล้วครับไม่จำเป็นต้องมาใช้ข้อบังคับการประชุมตามที่สมาชิกบางท่านกล่าวอ้างครับกราบขอบพระคุณครับ